อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าจะซื้อยี่ห้ออะไรดีก็คือแบบไม่เคยใช้เห็นคนใช้แบรนด์นี้กันเยอะมาก ก็เลยไปกดสั่งมา ใส่กันอย่างนี้ปะ เขาดันกันอย่างนี้เหรอก็ดัน สีชมพูกับสีน้ำเงิน อ่า คืออันนี้ตอนสั่งเป็นเซตมาของอธิภานะคะ กางเกงในคือมีพร้อมส่งแต่เสื้อคือไม่มีพร้อมส่ง แล้วก็สั่งอีกเสื้อหนึ่งมาคือจะเป็นเสื้อเสื้อยืด เสื้อยืดตัวใหญ่ๆ เป็นแบบ oversize ก็สีครีมที่สั่งมาเหมือนกัน แต่ก็คือพีออันนี้รู้เลยว่าเป็นอะไรเพราะว่าสั่งมาตลอดสั่งมาประจำแล้วก็คือใช้ตลอดขนตา อันนี้ เบอร์ศูนย์สามก็คือจะเอามาไว้ติดบ้านเลย แล้วก็สั่งใช้ตลอดหมดปุ๊บสั่งปั๊บหมดปุ๊บสั่งปั๊บคือแบบใช้หมดไปประมาณสิบกว่ากล่องได้แล้ว มันคือ palette ตา ไปกดสั่งมา คือเขาเป็นเขียนแบบอายไลเนอร์ กดใส่ตะกร้าไว้นานมาก แล้วพี่ช่างแต่งหน้าเขาก็รีวิวเบอร์ศูนย์สามเยอะมาก รองเท้าแตะสั่งมาหกสิบหกบาท แบบได้ราคาแบบถูกมากร้อยกว่าบาท สีดำนี้เสื้อใส่เดี่ยว กดมาอีกแล้วสั่งมาอีกแล้ว ดีมากใครทำหน้าอกคือแนะนำเลยนะสองสองตัวนี้ อุ้ยน้องน่ารักมากเนี่ยแต่ถ้าอันนี้คือตอนไม่ได้มัดผมไงแต่ถ้ามัดผมอ่ะมันจะแบบดูสวยกว่านี้ เป็นคนที่ชอบสีชมพูกับสีเหลืองแบบมากๆ ก็เลยสั่งมาเป็นสองคู่นี้ชมพูกับสีเหลือง อันนี้ก็สองบาทเหมือนกันเจ็ดบาท ที่โพกหัวเพราะว่าอยากเป็นโยชิ ชิ้นละห้าบาทเออใช่เราสั่งมาชิ้นละห้าบาท คือยายน้องน่ารักมากเป็นคนที่แบบหลงสีชมพูกับสีเหลืองมากคือแบบชอบมากตอนก็เลยแบบทำกล่องแบรนด์ตะวันอ่ะเป็นเป็นสีชมพูกับสีเหลืองเนี่ยกล่องครีมก็เลยได้เป็นสีชมพูกับสีเหลืองมา คือคู่นี้แบบน่ารักมากทุกคนดู โอ้โห เข้ากันสุดๆ ชมพูกับเหลือง